สวัสดีครับ ผมเป้นะครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดง วันนี้ผมยืนอยู่กันที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพาชมบรรยากาศรอบๆงานว่าวันนี้นำรถรุ่นอะไรมาโชว์บ้าง แล้วขออนุญาตรีวิว รถสักคันหนึ่งแล้วกันนะครับ ป่ะ นี่เดี๋ยวพาดูกันนะครับ บรรยากาศงาน อ่าคันแรกที่นำมาโชว์เลยคือจะเป็นเจ้า Everest K นะครับ ราคาหนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พันบาทนะครับนี่ตัวนี้สีส้มเป็นสีพิเศษนะครับ นี่เป็นสีเรียกว่าสีคลาสเสน่ห์ของเขาเลยนะ สำหรับเจ้าเอเวอเรสต์เนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าที่จองก็จะจองเป็นสีนี้นะครับอืมสีส้ม เรียกว่าสี Solar Orange นะครับ นี่สวยเลยไปเรามาดูรุ่นที่สองกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ Ford NextGen Ranger Wildtrak นะครับ ระบบ four wheel drive นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Part Time นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อก็ได้ หรือว่าสี่ล้อก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวคันนี้แหละ แต่พาชมหลายๆคันก่อนว่า มีรถอะไรมาโชว์บ้างเผื่อลูกค้าที่สนใจเนี่ยจะได้เข้ามาดูในงานนะครับ อ่า ต่อมาครับคันที่สาม ตัวนี้เป็น Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ป้าสีน้ำเงิน เนี่ยสวยเลยนะครับ ป่าเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งคันสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ ตัวตัวนี้เป็น Everest ตัวท็อปขับสองครับ ตัว Titanium Plus ขับสอง นี่มานี่ไฟเป็น แอล อี ดี นะครับ มีระบบเปิดปิดไฟสูงออโต้ ตัวนี้ราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พันนะครับ มา เอ็กซ์ แอล ที สี่ประตู เกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับไปเดี๋ยวไปชมตัว Wildtrak กันเลยดีกว่านะ ว่าตัว Wildtrak เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อ่านี่ มาครับ ตัวตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับ ราคาหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีที่เห็นตัวนี้เป็นสี Lux Yellow นะครับ เป็นสีพิเศษนะครับ บวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท สรุปราคาค่าตัวตัวนี้อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเก้าพัน บาทนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูว่าจุดเด่นจุดเสน่ห์ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ที่เราเห็นด้านหน้าเลยนะครับ นี่ครับ ไฟหน้าเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งดุ้นแล้วนะ นี่ นี่เราเห็นไหมว่ารายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยจะมีคำว่า อ่า performance แอล อี ดี นะครับ ก็คือตัวนี้ทั้งทั้งเซตเนี่ยเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ นี่ ตัวไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะ แต่ว่าตัวป้ายมันบัง ผมอาจจะ แพนกล้องไปไม่ถึงนะครับ ก็นี่เดี๋ยวผมจะบอกจุดเด่นเลยครับ ตัวนี้เป็นไฟทรง C-cam นะครับ สไตล์อเมริกัน นี่ แล้วก็ไฟจะเป็นไฟลูกแก้วสองดวง ไอ้ลูกแก้วตัวนี้พิเศษคือมันสามารถหักเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็มีระบบ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ รวมถึงระบบ ปรับลดย้อนแสงสายตาผู้อื่นนะครับ ก็คือเปิดไฟสูงไฟต่ำออโต้นะครับ ถ้าเกิดกรณีที่ไม่มีรถข้างหน้าสวนเนี่ยก็จะ spark เป็นไฟสูงให้อัตโนมัติ ถ้าเกิดมีรถสวนมาในระยะประมาณหนึ่งกิโลเนี่ย ตัวนี้ก็จะ spark เป็นไฟต่ำให้อัตโนมัตินะครับ จะได้ไม่ไปรบกวนสายตาผู้อื่น มา อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะครับ เป็นตัวท็อปของเจ้าตัว Wildtrak แล้ว เดี๋ยวผมบอกในรายละเอียดเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo หรือเทอร์โบสองตัวนั่นเอง แบ่งเป็นตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่ง สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ก็นี่มีกล้องหน้าด้วย ตัวนี้เป็นกล้องรอบคันนะครับ ไม่ใช่แค่กล้องหน้า แล้วก็ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์หลายจุดเลยนะครับ เซ็นเซอร์นี้จะช่วยตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนการชนด้านหน้า หรือว่าระบบเบรกออโต้เบรกฉุกเฉินเนี่ย ไอตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเข้ามาทำงานร่วมกับเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ นี่กระจังหน้านะครับ ออกแบบเป็นสีเทากาไฟนะครับ แล้วก็มีพร้อมข้างในเนี่ยเป็นกระจังหน้าสไตล์คล้ายรังผึ้งนะ ก็จะนี่มีรูระบายอากาศขนาดใหญ่ช่วยให้ลมเข้าไปพัดในช่วงห้องเครื่องเนี่ยให้อุณหภูมิมันเย็นขึ้นได้ไวขึ้นนะครับ มาต่อมาลวดลายฝากระโปรงครับ ตัวนี้ออกแบบใหม่เป็นแบบ aerodynamic นะครับ นี่ก็คือลู่ลมนะครับทำให้รถเนี่ยพุ่งทะยานไปด้านหน้าได้ดีขึ้นนะครับนี่มาต่อมาด้านหน้าเนี่ยประมาณนี้ครบแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของส่วนด้านข้างบ้างดีกว่า นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่ล้อเจ้าตัว Wildtrak เนี่ยเป็นล้อขนาดขอบ สิบแปด นะครับ นี่เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ นี่ตัวล้อของเขาเนี่ยจะมีโลโก้ฟอร์ดอยู่ตรงกลางนะชัดเจนอ่ะลืมลืมบอกไปนะ ระบบเบรกนะครับ ของเจ้าตัว Wildtrak เนี่ยเป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับ จะต่างจากรุ่นอื่นๆ เพราะว่าเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อความอเนกประสงค์แหละ ไม่ได้เน้นใช้งานไปในทางบรรทุกนะครับ เผื่อลูกค้าที่กำลังตัดสินใจว่าอ่าเราอยากได้เจ้า Ford Next Gen เนี่ยในรุ่นไหนนะครับ จะได้เป็นตัวเลือกในการประกอบการตัดสินใจนะครับ นี่ตัวโช้คโช้คออกแบบใหม่ครับ อยู่นอกแชสซี มีฐานเป็นตัว V นะครับ ช่วยให้ตัวรถเนี่ยสมดุลในการเข้าโค้ง ในการทรงตัวในการขับเคลื่อนโดยใช้ความเร็วมากขึ้นนะครับโหรอๆเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตบอกขนาดยางก่อนครับ เบอร์ยางเป็น สองห้าห้าทับหกห้า นะครับ อาร์ สิบแปด เป็นยาง เอช ที นะครับ ก็คือเป็นยางที่เน้นวิ่งใช้งานในทางเรียบนะครับ มาต่อมาเราดูด้านข้าง ด้านข้างนี่ ตัวสำหรับตัวท็อปเนี่ยจะเขียนว่า Bi-Turbo นะครับ นี่เป็น Bi-Turbo ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับอ่าลมที่เข้ามาด้านหน้าเนี่ย ก็จะทะยานออกทางด้านนี้นะครับ ช่วยให้ความร้อนเนี่ยมันไหลออกมาทางด้านนี้ ต่อมานะครับ นี่กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวครับ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเทากาไฟนะ เป็นสีเทากาไฟเป็นสีเงานะครับ แล้วข้างล่างตัดเป็นดำด้านนี่เพิ่มลวดลายเข้าไปอีก แล้วก็มีกล้องนะครับ นี่มีกล้อง มีกล้องมองภาพด้านข้าง ก็คือกล้องสามร้อยหกสิบองศานั่นแหละ มีทั้งคัน มา มาดูที่ด้านหน้าของเจ้าตัวนี้ เห็นไหมตรงนี้จะมีนี่อยู่ อันนี้คือ blind spot นะครับ หรือระบบตรวจจับมุมอับสายตานะครับ ถ้าเกิดมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาด้านข้างเนี่ย คือตัวนี้จะมีไฟกระพริบแจ้งเตือนนะครับ ให้ผู้ขับขี่รู้ตัวว่า มีรถมาด้านข้าง ซึ่งอาจจะอันตรายหรือไม่ปลอดภัยนะครับ นี่จริงๆอ่ะไอตัวเนี้ยมันมี มันมีนี่ด้วยนะเอาพูดยังไงดี ถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์เข้ามาเฉี่ยวกระจกเนี่ย ตัวตัวกระจกเราเนี่ยสามารถพับไปด้านหลังได้ด้วย นะครับ ตัวกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะครับ สามารถปรับได้ ปรับได้จากตัวรถเลยนี่ ปรับขึ้นปรับลงปรับกระจกซ้ายขวานะครับ เพื่อได้ระยะสายตาที่พอดีนะครับ มา ต่อมาราวหลังคานะครับราวหลังคานี่ใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปโหนให้ดู นี่ใช้งานได้จริงนะครับ สามารถติดตั้ง rack หลังคาเพิ่มเติมได้สำหรับลูกค้าบางคนที่อ่าไปติดตั้งเป็น rack หลังคาแฮมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็มาติดกันนะครับ นี่ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันต่อดีกว่านะครับ มา นี่ด้านใน พวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เนี่ย สวยงามมากเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวดูเส้นสายการออกแบบภายในของเจ้าเบาะเจ้า Wildtrak นะครับ นี่นี่ฮะ ผมจะบอกนะว่า อ่าการตกแต่งภายในของเขาเนี่ย จะเป็นเฉพาะ Wildtrak เท่านั้นนะครับ ที่เป็น มีเดินตะเข็บด้ายสีเหลืองเนี่ยแล้วเขียนคำว่า Wildtrak มีเป็นการตกแต่งพิเศษสำหรับในรุ่น Wildtrak เท่านั้นเลยนะครับ และเบาะนะครับ เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับ นี่ เดี๋ยวดูนะครับ เป็นไฟฟ้า นี่ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้จุดเด่นของเขานะครับ ตัวนี้เป็นส่วนที่เอาไว้คอนโซลในเรื่องของแสงไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอก ปิดไฟ ไฟหรี่ ไฟ ออโต้นะครับ ไฟต่ำนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มแสง ลดแสงในเรื่องของ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ นี่ ตัวนี้มี Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับ ที่อัปเดตจากเจนที่แล้วนะครับทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่ง และสามารถไปต่อได้นะครับ งอ ล้ำไปอีกนะครับ นี่หน้าจอตรงกลางเป็นระบบ Sync สี่ เอ นะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วนะ นี่ตัวนี้ ดียังไงคือใหญ่จุใจไปเลยครับ เอาไว้ดู map ดูแผนที่อะไรเนี่ย ชัดเจนแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้บอกลืมบอกไปตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ สิบ speed นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับสี่นี่ มีออโต้โฮแล้วเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นโซนในการ ปรับโหมดการขับขี่นะครับ นี่สามารถหมุนภายด้านนอกได้ เราจะปรับเป็นขับสองก็กดนะครับ ปรับเป็นขับสี่ก็กด หรือว่าระบบอ่า four low นะครับ ก็กดตรงนี้ แล้วก็สามารถปรับเลือกโหมดต่างๆได้นะครับ ว่าต้องการใช้ในโหมดการขับขี่แบบไหน ประเภทฝนตกถนนลื่น หรือว่าต้องการโหมดประหยัดอะไรอย่างนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยจุดเด่นของ Wildtrak ก็จะประมาณนี้นะครับ เออผมลืมบอกอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ย นี่มีช่องใส่แก้ว เพิ่มความพรีเมียมเข้าอีก จะได้ไม่ต้องซื้ออะไรมาติด แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะมีพิเศษอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราวางแก้วตรงเนี้ย เนี่ยลูกค้าสังเกตตัวแอร์มันจะเจาะกับแก้วเลยใช่ไหมมันจะทำให้ แก้วเราเย็นไปด้วยนะครับ นี่ นี่โซนนี้ก็เป็นโซนควบคุมกระจกนะครับ กระจกห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ไว้ล็อกประตูปิดประตู แล้วก็ใช้ปลดล็อกฝาถังน้ำมันด้วยนะครับ โซนนี้ควบคุมกระจกมองข้างนะครับ มาเดี๋ยวไปต่อ นี่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของ ช่อง ยู เอส บี ไว้สำหรับติดกล้องบันทึกภาพด้านหน้า จะได้ไม่ต้องไป โยงสายไฟ เข้านู่นเข้านั่นเข้านี่ถอดนู่นถอดนั่นถอดนี่ให้ลำบากกันนะครับ นี่ แล้วก็กระจก มองหลังนะครับ มีระบบตัดแสงรบกวนนะครับ นี่ มา ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูด้าน ด้านหลังดีกว่า ตอนหลังในเรื่องของห้องโดยสารนะครับ มาการตกแต่งก็เช่นเดิมครับเบาะหนังตัดด้ายสีเหลืองนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะพิเศษคือมีแอร์ตอนหลังแล้วนะครับ นี่ มีแอร์ตอนหลังแล้วก็มีในเรื่องของปลั๊กไฟบ้านนะครับ นี่ ปลั๊กไฟบ้านเนี่ย สมมุติว่าลูกค้าอ่าโดยสารมาเงี้ยก็สามารถเอา มาต่อโน้ตบุ๊กได้นะครับ นี่แล้วก็ มีช่อง Type C ช่อง ยู เอส บี นะครับ สำหรับเชื่อมต่ออย่างอื่นนะครับ ไปด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของด้านหลังรถเลยดีกว่านี่ตัวนี้ มีพื้นที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับ แต่ผมไม่ขึ้นหรอก อ่ะไฟท้ายไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ออกแบบใหม่นี่ ใหญ่ๆโตมโหฬารเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ใบสปอร์ตนะ พูดถึง roll bar นะครับ แต่ว่าทาง Ford เนี่ยเรียกตัวนี้ว่า sport bar เพราะว่าดูดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถใช้งานได้จริงดูแข็งแรงนะ เนี่ยได้ยินเสียงนะ แข็งแรงจริงครับ ตัวนี้เป็นสีกาไฟนะครับ นี่เป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ ดูทำให้ดูตัวรถเนี่ยดูพรีเมียมไปเลย แล้วก็การตกแต่งของ Wildtrak เขาเนี่ยจะไม่เหมือนรุ่น Next Gen รุ่นอื่นๆอยู่แล้วนะครับ นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ มีกล้องมองภาพด้านหลังที่ติดมากับโลโก้นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ นี่แล้วก็มีฝาท้ายผ่อนแรง ตัวนี้เนี่ยผมใช้มือเดียวคุมอยู่เลยนะดูดิ เห็นไหมเพราะว่ามันเบาจริงๆนะ ผู้หญิงเนี่ยจะได้ เปิดฝาท้ายกระบะสบายเลยนะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันทำมาเพื่อความอเนกประสงค์อยู่แล้ว พื้นที่ท้ายกระบะเนี่ยค่อนข้างกว้างเป็นพิเศษนะครับ ห้าร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตร แล้วก็ตรงนี้จะมีในเรื่องของช่องต่อไฟ outlet ปลั๊กไฟบ้านนะครับ นี่ เพิ่มความอเนกประสงค์ไปอีกนะครับ ไป เดี๋ยวเราดู แล้วก็ในเรื่องของ นี่ครับ กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายเป็นสี เป็นสีกาไฟนะครับ นี่ แล้วก็มีการปั๊มเป็นคำว่า Ranger นะครับ เพิ่มลวดลายเข้าไปอีกนะครับ พอดีว่าวันนี้ผมไม่ได้หยิบขาตั้งกล้องมา ก็เลยต้องใช้มือถือถ่ายสดแบบนี้ ไม่ได้ถ่ายไมค์มา บางทีอาจจะต้องเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ นี่แล้วก็มีช่องต่อ C-clamp นะครับ สำหรับงานช่างเอาอุปกรณ์มาต่อได้เลยนะครับ มาเจ้าตัว Wildtrak เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนจากกันไปเนี่ยผมรีวิวไป หากใครสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่น Next Gen Wildtrak หรือว่าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที รุ่นอื่นๆเนี่ย มาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด นะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปถัดๆไปนะครับ เป้ขายฟอร์ดสวัสดีครับ